ตัวไหนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อกัปตันวันของโอม wko ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณสองสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สามารถพยัคฆ์อรุณครับ
อ่าตอนนี้ก็อยู่กับค่ายพี่มาศเนาะ
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
ก็มีพี่ๆน้องๆช่วยกันครับ
อ่าพวกที่ค่ายช่วยกัน ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบเก้าย่างเข้ายี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณห้าสิบสี่ห้าสิบห้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเก่งลบ เคยต่อยกันไหม
ครับ เคยแล้วครั้งหนึ่งครับ
ที่ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
ที่ราชดำเนินครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
วันนั้นก็เบียดเบียดกันนะแพ้มาครับ
อ๋อเคยแพ้เข้ามา แต่แพ้กันเบียด
ครับ
เขามวยสไตล์อะไร
ก็มวยฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอช่องเจ็ดสีเนาะ
ครับ
คิดว่าวันนี้มาเอาคืนเขาได้ไหม
ได้ครับ
อ่าวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสอง
ร้อยสิบสองวันนี้ต่อยร้อยสิบสามเนาะ
ครับ
แล้วเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ก็สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
ก็มาพอดีขาดนิดนึงครับ
ออกมาขันนี่ก็คือมาสบายเนาะแล้วล่าสุดเราต่อยกับใครไป
ครับ ต่อยกับเก่งลบเนี่ยครับ
อ๋อเขานี่เลยก็คือไม่ต้องฉีกคู่เลยแต่มาล้างตาช่องเจ็ดสี
ครับ ครับ ครับ
วันนี้พร้อมเต็มที่
พร้อมครับ
เอาชนะคืนด้วย
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ประมาณสามสี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณยี่สิบสองครั้งครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
เด็กสุราษฎร์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็บ่ายนี้ก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สู้เต็มที่ครับ
พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะคืนด้วย
ครับ ครับ
อ่ะวันนี้คู่ที่สองช่องเจ็ดนะ
ครับ
อ่ะขอให้น้องโชคดีไปครับ
ขอบคุณครับ
โอเค